ใบมีดโกน DORCO นะครับ ใบมีดโกน DORCO นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังกันในเรื่องของของลอกเลียนแบบด้วยนะครับสำหรับใบมีดโกน DORCO รุ่นนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของลอกเลียนแบบก็จะไม่ค่อยคมนะครับ หรือว่าไม่คมเลยนั่นเองนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เลียนแบบกันเหมือนเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้นะครับ รุ่นนี้จะมาในหนึ่งกล่องจะมี ยี่สิบ กล่องเล็กนะครับ แล้วก็หนึ่งกล่องเล็กก็จะมี ห้า ใบมีดนะครับ แต่ถ้าเวลาเราใช้นะครับ เป็นแบบถ้ามีดโกนหนวดสำหรับลูกค้าช่างตัดผมนะครับ หนึ่งใบเล็กก็จะหักครึ่งนะครับ ก็แสดงว่า หนึ่งกล่องเล็กมี ห้า ใบหักครึ่งแล้วก็ใช้ได้ สิบ ใบนะครับ สิบ ครั้งนะครับ หรือว่าใช้โกนหนวดลูกค้าได้ สิบ ท่านนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ